27 เซนติเมตรนะ ค่อนข้างแคบเลย แล้วก็จะเอาลู่วิ่งมาใส่ช่องนี้ด้วย มันจะเป็นแนวจ็อกกิ้งอะไรแบบนี้อุ๊บเนี่ยยกมาได้ทั้งอันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เราก็มีgadget ชิ้นใหญ่มากๆจะมาแกะกล่องแล้วก็ใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปอันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งของทาง UREVO นะครับผมที่ร่วมระดมทุนกับ Xiaomi ในแพลตฟอร์ม UPIN นะ
Okay.
ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ทาดา มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมาให้บ้าง โอเคผมก็จะมีรีโมทที่เอาไว้สั่งงานนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ประแจ L แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นเอาไว้สำหรับใช้กับสายพาน คือถ้าดูจากภายนอกเนี่ยคือที่ผมแปลกใจมากเลยก็ไอตัวสายพานเนี่ย ปกติแล้วข้างหน้าข้างหลังมันจะแบบมีอะไรหุ้มใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือแบบเหมือนสายพานแบบจับไปมันก็คือสายพานอันข้างหลังเลยอะไม่มีอะไรแบบหุ้มออกมานะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบรุ่นบางนะบางมากๆ คือแบบไฮไลท์ของเขาเลยคือตัวเนี้ยมันโคตรบางอะประมาณ 19-18 เซนเนี่ยแหละ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเอาหัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงมาก่อนนะ เพราะว่าปลั๊กบ้านเรามันใช้ไม่ได้มาเรียบร้อย โอเค เราก็จะมีปุ่มเปิดปิดข้างๆที่เสียบสาย power เลยนะ มา นี่รีโมทของเขานั่นเอง ตัวรีโมทแล้วก็ถ่านของเรานะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มลด แล้วก็ปุ่ม pause กับปุ่ม resume โอเคครับผม อันนี้เราก็ใส่ถ่านแล้วก็ใช้งานได้แล้ว คือตอนใส่ถ่านเนี่ยมันค่อนข้างงงนิดนึงนะ ถ่านที่เขาแถมมาให้มันจะอันเล็กกว่ารูค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาใส่ไปเนี่ย มันจะต้องให้ลงแง่งก่อน แล้วก็ค่อยปิด ตอนแรกผมใส่แล้วก็ดันปิดไปเลยนะ มันก็เลยไม่ work เท่าไหร่ กดปุ่มตรงกลางเพื่อทำการวิ่งใช่ไหม เนี่ยลู่วิ่งมันก็จะนับ 3 2 1 เราต้องรีบขึ้นไปวิ่งเลยนะ เขาจับไม่ได้ว่ามันมีคนเดินหรือไม่มีคนเดินเนี่ย เขาก็จะทำการหยุดเครื่องวิ่งให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ชึบ 3 2 1 เนี่ยครับผมลู่วิ่งมันก็จะหยุดเองอัตโนมัติเลยนะ
Okay.
อ๋อ ตัวนี้มันสามารถเพิ่มได้ทีละ 0.1 ก็ได้นะ คือบางรุ่นเนี่ยมันเพิ่มได้ทีละ 0.5 เลย ไม่สามารถเพิ่มแบบทีละอันนิดหน่อยได้ หรือเราจะกดค้าง นี่มันก็จะเพิ่มรวดเร็วเลยนะ เดี๋ยวลองแบบไปสุดเลย ก็คือตอนแรกเนี่ยมันสามารถวิ่งได้ 0.8 ถึง 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม แล้วมันค่อนข้างไม่ใช่วิ่งสิ มันคือเดินเลย 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ่ะ แล้วมันต้องให้เดินถึง 3 กิโลเมตรนะ มันถึงจะปลดล็อกให้โหมดเด็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเดินครบ 3 กิโลเมตรแล้วเนี่ย มันสามารถเดินหรือวิ่งจ็อกกิ้งได้ถึง 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ คือเราจะต้องเดินเพื่อปลดล็อกโหมดเด็กกัน โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเดินครบแล้วเนี่ย เราจะมาบอกอีกทีนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างนานนิดนึง อันนี้ในสเปคมันประมาณ 6.5 เซนติเมตร อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดยังไงนะ แต่ว่าที่ผมเอา Laser ไปยิงตรงที่สูงที่สุดแล้วก็ลงมาเนี่ย มันประมาณ 19 เซนติเมตรได้ก็คือมันอาจจะไม่วัดตรงฐานที่มันเอาไว้แบบไขสกรูขึ้นมานะแต่มันก็ไขมาให้เป็น default อยู่แล้วมาดูกันดีกว่าว่าที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าต้องการเอาไว้ข้างตู้เย็นนั่นเองถูกต้องครับผมคือแบบที่คอนโดมันน้อยใช่ไหมแล้วจะมาวางลู่วิ่งอย่างเงี้ยมันก็เต็มห้องแล้วมาดูดีกว่าว่าจะทำได้ไหมนะครับผมแล้วก็ด้วยน้ำหนักประมาณ30กิโลเนี่ยผมแบกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะแต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องให้ผมช่วยยกนิดนึงมาลองดูกันเลยดีกว่าครับผมมา
Okay.
โอเคน่าจะมองเห็นอยู่นะก็คือเนี่ยผมกะจะเอามาใส่ในช่องนี้เดี๋ยวผมวัดมาแล้ว27เซนติเมตรนะค่อนข้างแคบเลยแล้วก็จะเอาลู่วิ่งมาใส่ช่องนี้ด้วยคือแบบอยู่คอนโดต้องประหยัดพื้นที่นิดนึงนะเดี๋ยวขอไปเอาลู่วิ่งมาโชว์กัน มันเบากว่าที่คิดเยอะเลยนะเนี่ยคือแบบถ้าเกิดว่าเราแกะออกจากกล่องแล้วอะไม่มีปัญหาเลยเนี่ยผมยกขึ้นมาเนี่ยคือเหมือนกับว่ายกเวทอะอึ๊บเนี่ยยกมาได้ทั้งอันเลย แล้วอันนี้ก็ไม่น่าจะยากเลยนะก็ชืบใส่เข้าไป เรียบร้อยครับผมนี่เป็นไงไม่กินที่ด้วยอันนี้คือแบบไฮไลท์ที่ผมอยากได้ตัวนี้เลยแล้วก็นี่ใช้ตู้เย็นได้ปกติด้วย นี่แหละที่เราเลือกรุ่นนี้
Okay.
ราคามันค่อนข้างถูกด้วยนะมันก็อยู่ระดับประมาณถ้าเกิดมาไทยก็ 6-7 พันนะไม่น่าแพงโอเคแล้วที่จริงเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีขายเนาะเพราะว่ามันเพิ่งระดมทุนไปเมื่อประมาณเดือนหนึ่งผมลองดูหลายร้านเนี่ยเขาก็ยังไม่มีขายแล้วก็เลยลองทักไปทางร้านแก๊สแม็กใช่ไหมเขาก็ยังไม่มีขายเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ได้ส่งมาให้ทดลองใช้แล้วก็ให้เราได้เล่นฟรีเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมเดินครบ3กิโลแล้วก็ได้ปลดล็อกฟังก์ชันวิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็ใช้งานไปสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม นี่ผมก็ได้ลองเดินจนครบระยะที่มันกำหนดสำหรับเดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ได้ปลดล็อกฟังก์ชันวิ่งแบบรวดเร็วได้แล้วนะผมมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะแต่ว่าในสเปคมันบอกว่าเป็นจ็อกกิ้งใช่ไหมไม่ค่อยเร็วมากเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าเร็วสุดแล้วเนี่ยมันได้ประมาณไหนก็กดนี่เริ่มใช้งาน3
Okay.
2 1ไปเราก็กดบวกค้างไว้ตอนนี้2 3 4เนี่ยเกินไปแล้ว5 6อันนี้คือระดับสุดท้ายแล้วนะ6รอมันเร่งความเร็วแป๊บหนึ่ง นี่ <laughs> มันต้องวิ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมไปปรับมุมกล้องให้ดูจะได้รู้ว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตัดแล้วไม่มีคน นี่ไงไม่ทันมันตัดแล้วไม่เป็นไรเราก็กดรีซูมได้นะครับผมเราก็กดวิ่งใหม่แล้วเราก็กดบวกค้างไว้เลยนะครับผมนี่มาแล้ว4 5 6ตอนแรกมันได้แค่3ใช่ไหมตอนนี้ถึง6แล้วนะครับผมลองเดินกันก่อนดีกว่าแบบถ้าไม่วิ่งอ่ะจะไหวหรือเปล่า
Okay.
<laughs> มันได้อยู่นะแต่มันต้อง เดินเร็วแล้วมันก็เกร็งข้อเท้ามาก นี่อันนี้คือระดับความเร็วสุดๆแล้วนะครับผม คือแบบต้องเดินเร็วอ่ะแทบจะวิ่งจ็อกกิ้งอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะวิ่งก็ได้นะผมมันจะเป็นแนวจ็อกกิ้งอะไรแบบนี้ ไม่ถึงกับช้านะอันนี้ถือว่ากำลังปานกลางเลยแต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ เป็นไง แบบประมาณตะกี้ก็โอเคแล้วนะของผมก็ไม่ได้เน้นวิ่งแบบเร็วๆอยู่แล้วผมเน้นเล่นท่ามากกว่าไม่เป็นไงไหนลองดูซิ ไม่ได้เล่นนานแล้ว เฮ้ยชุบ น่าเป็นไง ถ้าเกิดว่าเราวิ่งธรรมดามันจะน่าเบื่อใช่ไหมบางทีผมก็อะไรไปเรื่อยนะ มันก็จะได้ไม่น่าเบื่อแล้วก็จะได้ให้เราวิ่งไปนานๆหน่อย นี่ น่าโอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้ไปกลับไปดูคลิปกันต่อดีกว่า แล้วถ้าเกิดว่านี่ใครสงสัยว่าอันนี้คืออะไรจะเป็นที่วัดแบบอัตราการเต้นแล้วก็คลื่นหัวใจไฟฟ้าของ Xiaomi นะจะเป็น Smart T-shirt ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ากดไลค์ก็ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย